และพี่น้องชาวชัยภูมิจะเจอนโยบาย นั่นก็คือกองทุนสวัสดิการ เอาเงินตอบแทนมาให้อสมอพปรตำรวจบ้าน เดือนละ600 บาทต่อเดือนเอาไหมครับพี่น้องครับ นี่ทั้งหมดคือสิ่งที่พวกเราตั้งใจ จะให้อาสาสมัครทำคุณงามความดีเหล่านี้ เขาได้มีรางวัลทำความดีต้องมีรางวัล นี่ก็คืออีกหนึ่งนโยบาย สิ่งสำคัญที่สุดนโยบายต่อไปที่จะเรียนพี่น้องทั้งหลายครับ วันนี้ พวกเรารู้ดี ว่าพี่น้องประชาชนที่อยู่ต่างจังหวัด เวลาเป็นหนี้ พวกเรามีทุกข์ หนี้ ทำให้เกิดทุกข์ แต่คนเหล่านั้นแม้นมีหนี้ก็ต้องทำมาหากินกัน วันนี้พี่น้องที่นั่งอยู่ตรงนี้ เดินทางมาจากบ้านกัน อยู่ใต้ร่มต้นไม้จำนวนมาก ผมถามสักคำเถอะ ใครบ้าง ที่เป็นหนี้กองทุนหมู่บ้านยกมือให้ผมดูหน่อย ปรบมือให้ตัวเองหน่อยที่เป็นหนี้กองทุนหมู่บ้านปรบมือให้ตัวเองหน่อย นั่นคือความภาคภูมิใจที่วันนี้เราได้เป็นหนี้กองทุนหมู่บ้าน พี่น้องครับ พี่น้องฟังผมดีๆวันนี้พวกเราภูมิใจไทย ขอโอกาส ปักธงเป็นผู้แทนของประชาชนชาวชัยภูมิ4 เขต เราส่ง4 เขตขอ4 เขต เราจะมี4 คนเป็นพลังขับเคลื่อน นโยบายดีๆให้กับพี่น้องประชาชน วันนี้พี่น้องประชาชนที่อยู่ต่างจังหวัด อยู่ในหมู่บ้าน จะมีเงินกองทุนหมู่บ้านทุกหมู่บ้านหมู่บ้านละ1 ล้าน เงินกองทุนหมู่บ้านนี้เริ่มต้นตั้งแต่ปี 2544 เป็นแหล่งทุนให้พี่น้องประชาชนสามารถกู้ยืม ดอกเบี้ยไม่สูง จะกู้เท่าไหร่ก็อยู่ที่คณะกรรมการหมู่บ้าน แต่วันนี้ปี 44 จนถึงปีปัจจุบัน 2554 ใช้มา 10 ปีแล้วกองทุนหมู่บ้าน สิ่งที่พวกเรานั้น เป็นนักการเมือง เป็นผู้แทนของประชาชน ลงพื้นที่ เข้าหาชาวบ้าน ได้ยินเสียงเรียกร้องของประชาชนตลอดเวลาว่า วันนี้ เป็นหนี้กองทุนซ้ำซากตลอดเวลา พี่น้องครับ ถึงวันจะคืนหนี้เงินกองทุนหมู่บ้านหลายคนนอนไม่ค่อยหลับ เพราะว่าถ้าไม่คืนจะกู้ต่อไม่ได้ วันนี้ถ้าไม่คืนจะกู้ต่อไม่ได้ พอถึงวันคืนดอกเบี้ยเท่าไหร่ก็ยอมเสียเพราะจะมาคืนกองทุนหมู่บ้านและจะได้กู้ใหม่ใช่ไหมครับพี่น้อง นี่คือความจริงที่เกิดขึ้น สำหรับพี่น้องประชาชนที่อยู่ต่างจังหวัด พี่น้องครับ 80,000 กองทุน 80,000 ล้าน วันนี้คนไทยทั้งแผ่นดินเป็นหนี้กองทุนหมู่บ้าน ครึ่งประเทศ พวกเราภูมิใจไทย ขอประกาศนโยบายให้พี่น้องประชาชนทั้งหลายได้ทราบว่า วันนี้ พี่น้องเลือกพวกเราเข้าไป เราพร้อมจะทำนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนนั่นก็คือนโยบายล้างหนี้กองทุนหมู่บ้านให้กับพี่น้องประชาชนทั้งแผ่นดิน ชอบไหมล้างหนี้กองทุนหมู่บ้านให้ประชาชนทั้งแผ่นดินชอบไหมชอบกรี๊ดหน่อย เอากรี๊ดอีกที พี่น้องที่เคารพครับ ผมยืนยันแล้วไงครับว่า พวกผมนั้นคิดเป็น ทุกนโยบายที่พวกผมคิด เราจะไม่สร้างหนี้ แต่เราจะสร้างอาชีพให้โอกาสพี่น้องประชาชน เรารู้ว่าการเป็นหนี้ แล้วเป็นทุกข์ พวกเราจึงประกาศล้างหนี้กองทุนหมู่บ้านให้กับพี่น้องประชาชน โดยเราจะเอางบประมาณทั้งหมดมาดูแลล้างหนี้ให้กับชาวบ้าน ใครเป็น 10,000 บาทล้าง 10,000 บาท 20,000 ล้าง 20,000 30,000 ล้าง 20,000 ล้างเสร็จเรียบร้อยเรามาเริ่มต้นชีวิตใหม่กันพี่น้องครับ วันนี้ผมยืนยันว่า หลังจากล้างหนี้เสร็จเงินกองทุนยังอยู่ในหมู่บ้านเหมือนเดิม พี่น้องประชาชนจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ยืมไปทำนายืมไปเลี้ยงวัวไปเลี้ยงหมูแล้วแต่พี่น้องประชาชน10 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 2544 ถึง 54 มันผิดพลาดปล่อยมันไป วันนี้พวกเราภูมิใจไทยคิดนโยบายเอาความผิดพลาดทิ้งไปเอาวันใหม่อนาคตใหม่มาให้พี่น้องเอาไหมครับ พี่น้องครับ ผมบอกแล้วไงว่าพวกผมคิดเป็น จะไม่สร้างหนี้ให้พี่น้องประชาชน เรารู้ว่าถ้าพี่น้องประชาชนมีหนี้พี่น้องประชาชนก็มีความทุกข์ พรรคการเมืองบางพรรค ประกาศนโยบายออกมา ผมไม่อยากเอ่ยชื่อพรรคเพื่อไทย วันนี้ประกาศเลย เป็นไงครับมีอะไรล่ะครับ ผมพูดอะไรบกพร่องเลยครับ ถ้าบกพร่องผมขอโทษครับ พี่น้องครับ เขาประกาศเลยว่า เขาเป็นรัฐบาลเมื่อไหร่จะให้พี่น้องประชาชนมี credit card โดยเฉพาะชาวนาชาวไร่ ไปบอกพี่น้องประชาชนคนอีสาน มี credit card ไปตรงไหนรูดปุ๊บเงินไหลปั๊บรูดปุ๊บเงินไหลปั๊บนั่นแหละคือหนี้ นั่นแหละคือหนี้ กำลังจะสอนให้พี่น้องประชาชนชาวไร่ชาวนาเขาเป็นหนี้ วิธีการอย่างนี้พวกผมไม่คิด ผมยืนยันว่าวิธีที่พวกผมคิดนั้นคนทำไร่ทำนาจะต้องทำแล้วไม่ขาดทุน เราจึงเปิดประเด็นโครงการประกันรายได้เกษตรกร2 ปีกว่าเราทำโครงการประกันรายได้เกษตรกรสำเร็จ พี่น้องประชาชนเข้าร่วมโครงการระดับไหนเข้าร่วมหมดไม่ต้องวิ่งเต้น ระดับมีนากี่ไร่ไม่ต้องวิ่งเต้น หลังจากนั้นเสร็จมีเงินโอนใส่ธนาคารธกส.ไม่มีใครมาชักหัวคิวของพี่น้องได้ เลือกตั้งครั้งใหม่นี้เราเอาอีก เพราะเรารู้ว่าโครงการประกันรายได้เกษตรกรมันดี แต่พรรคเพื่อไทยเขาไปหาเสียงบอกว่าไม่เอาประกันรายได้แล้วจะเปลี่ยนคนเป็นโครงการจำนำมานั่นคือโครงการเป็นหนี้สร้างให้ชาวบ้านเป็นหนี้ พี่น้องครับ เลือกตั้งครั้งนี้ประกาศง่ายๆเลย ถ้าพี่น้องประชาชนชาวไร่ชาวนา ต้องการโครงการประกันรายได้ให้อยู่ต่อขอให้เลือกภูมิใจไทยเบอร์16แต่ถ้าโครงการจำนำก็ไปเลือกพรรคเพื่อไทยประชาชนจะได้เป็นหนี้กันเยอะๆพี่น้องครับ ผมเรียนยืนยันกับพี่น้องประชาชนว่า สิ่งที่ผมคิดทั้งหมดนั้นเป็นความตั้งใจที่ผมจะทำงาน เมื่อ2 ปีที่ผ่านมา พวกผมไปร่วมรัฐบาลชุดปัจจุบันมีเสียงเพียง33คะแนน พวกผมมีเสียงเพียง33เสียง สามารถผลักดันนโยบายประสบความสำเร็จมากมาย ประกันรายได้เกษตรกรอสม.มีเงินเดือน600 บาท ผู้สูงอายุมีค่าตอบแทนเดือนละ500 บาท ขึ้นเงินเดือนกำนันผู้ใหญ่บ้าน ขึ้นเงินเดือนสมาชิกอบต.สมาชิกเทศบาล เพราะหัวหน้าพรรคผมคือนายชวรัตน์ชาญวีรกุลนั้นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านตำหนักดีว่าคนเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นอบต.นั้นคือเสาหลักของหมู่บ้าน ฉะนั้นการเพิ่มขวัญกำลังใจจึงเพิ่มค่าตอบแทน พี่น้องครับเที่ยวนั้นมีเพียง33เสียง เลือกตั้งครั้งนี้ขอโอกาสครับ เราขอสัก 70-80 เสียง เพื่อเราจะขับเคลื่อนนโยบายล้างหนี้กองทุนหมู่บ้าน ขับเคลื่อนนโยบาย ข้าวเปลือกตันละ 20,000 ขับเคลื่อนนโยบายเงินเดือนแม่บ้าน600 บาทอปร600 บาทตำรวจบ้าน600 บาท ขับเคลื่อนนโยบายถนนปลอดฝุ่นและขับเคลื่อนอีกหลายนโยบายดีๆฉะนั้นมาวันนี้จึงขอกำลังใจจากชาวชัยภูมิโปรดให้การสนับสนุนผู้สมัครของพรรคภูมิใจไทยมารับใช้พี่น้องประชาชนพร้อมให้กำลังใจไหมครับพร้อมให้กำลังใจขอเสียงดังๆอีกสักที พี่น้องทั้งหลาย พี่น้องทั้งหลาย กำลังใจทั้งหมดนี้ ผู้สมัครของพวกเรา พร้อมเดินหน้า ทำงานด้วยหัวใจเป็นผู้รับใช้ ภูมิใจไทยวันนี้ขอปักธงอยู่ที่ชัยภูมิ ให้พี่น้องชัยภูมิร้องพวกเราไปทำงาน พวกเราพูดแล้วทำและกล้าทำในสิ่งที่พูด วันนี้4 เขตเลือกตั้งพวกเราอาสารับใช้พี่น้องประชาชน สำหรับเขตเลือกตั้งนั้นเขตเลือกตั้งที่หนึ่งนั้นพี่น้องได้พบแล้ว คุณหมอมวลชนคนรุ่นใหม่ตั้งใจอาสาทำงานนั่นก็คือคุณหมอโอชิตพร้อมทำงานให้กับพี่น้อง เขตที่สองนั้นเราส่งผู้แทนเป็นนักการเมืองท้องถิ่นคือคุณราชัน ส่วนเขตที่สามนั้นคือคุณเชิงชายตินที่ตั้งใจจะทำงานรับใช้พี่น้องประชาชน ส่วนเขตที่6นั้นสจ.หลายสมัยพีรพลติ้วสุวรรณนี่คือทุกคนที่หัวใจเต็มร้อยจะรับใช้พี่น้องทั้งหลาย พี่น้องที่เคารพครับนโยบายดีๆอย่างนี้ที่ไม่สร้างหนี้ให้กับชาวบ้าน พี่น้องลองกลับไปทบทวนฟังผมเสร็จ ถ้าวันนี้กองทุนหมู่บ้านของเราได้ถูกล้างเรียบร้อยแล้วชีวิตเราจะมีความสุขอย่างไร คนไทยทั้งแผ่นดินครึ่งประเทศเป็นหนี้เงินล้านทั้งหมดพวกเราพร้อมจะขับเคลื่อนเดินหน้าล้างหนี้กองทุนหมู่บ้านให้กับพี่น้อง พี่น้องครับ3 กรกฎาคมนี้เป็นวันที่พี่น้องจะตัดสินใจเอาพวกเราไปทำงานเอาพวกเราไปเป็นผู้แทนเป็นผู้รับใช้ขอให้พี่น้องบอกกันวันนี้มากันหมื่นสองหมื่นคนกลับไปบอกสามีบอกลูกบอกญาติว่าพร้อมกันเถอะ ไปเจอใครเป็นแม่บ้านเป็นอบร.ก็บอกพร้อมกันเถอะ เลือกเบอร์16เราจะได้600 บาท ไปเจอใครในหมู่บ้านมาได้มาวันนี้เป็นหนี้กองทุนบอกกระซิบข้างหูว่าให้ช่วยกันเถอะเขาจะมาล้างหนี้กองทุนเงินล้านให้ไปเจอพี่น้องมาได้มาวันนี้แต่เป็นชาวนาไปบอกกันว่าเขาจะทำข้าวเปลือกตันละ 20,000 ให้พร้อมไปบอกไหมครับพร้อมไปบอกกรี๊ดดังๆสักที พี่น้องครับ พี่น้องทั้งหลาย อย่าลืมนะครับ เราตกลงเราคิดกันหลายรอบด้วยเสียงแดดด้วยแสงแดดร้อนๆอย่างนี้ ขออย่าลืมว่า3 กรกฎาคมเข้าคูหาพร้อมใจกันเดินหน้าไปกาเอาเบอร์16ทั้งคนทั้งพรรคมารับใช้พี่น้องประชาชนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอกำลังใจให้กับขุนพลเอกของภูมิใจไทยนะครับพระท่านบุญจงวงศ์ไตรรัตน์ครับ ครับพี่น้องที่เคารพครับ นั่งก็ได้นะครับด้านนี้นะครับวันนี้ เราได้ฟังนานาทัศนะจากขุนพลเอกของภูมิใจไทยนะครับที่ผ่านไปเมื่อกี้ก็คือพระท่านบุญจงวงศ์ไตรรัตน์ต้องบอกว่าบทบาททางการเมืองณเวลานี้นะโดดเด่นเหลือเกินนะครับโดดเด่นเหลือเกินเราจะเห็นท่าน ทางผ่านสื่อมวลชนไม่ว่าจอโทรทัศน์บ่อยมากนะครับเพราะว่าท่านเป็น รัฐมนตรีที่มีความรู้ความสามารถและบอกเป็นขุนพลสำคัญเป็นแกนนำสำคัญของพี่น้องภูมิใจไทยนะครับ ขอเสียงภูมิใจไทยนาเสียวหน่อยครับ นะครับแน่โอ้พี่น้องที่เคารพวันนี้จงไว้อย่างน้อนี่บอลสีเวิงเวิงนี่เนาะ ผู้ใดขยับเข้ามาที่ถือเลข3ตัวครับเอาลูกเบิ้งเอาผู้ใดที่ขยับนางมันนั่นมันเป็นอย่างน้อคือบ่นางมันหันน้อ เอาผู้ใดที่ลูกขยับเข้ามาเขาที่ได้ขยับมานางอีกเอาผู้ขนาดเถิบ1 2 3นั่นลูกแล้ว มาตบมือให้คนลุกนะครับขยับเข้ามาใกล้ๆครับเพราะต่อไปนี้เป็นอีกขุนพลหนึ่งนะครับถือว่าเป็นแกนสำคัญเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญนะครับในการพัฒนาภาคอีสานเฮานะครับ เพราะว่าท่านเป็นรัฐมนตรีคนบ้านเฮาเป็นรัฐมนตรีคู่บ้านนอกนะครับ ผลงานของท่านไม่ต้องอธิบายถนนซีเลนลานกีฬาหลากหลายครับเป็นรัฐมนตรีที่อยู่ติดดินกินปลาแดกคือพีกระน้องนะครับ โอกาสนี้ ต้อนรับพระท่านโสพลสารัมครับ